ชื่อโอนะคะ เป็นนักศึกษาไร้สัญชาติคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัย Thammasat ร์ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ถือโอกาสนะคะ เพราะว่า มาพูดถึงอ่ะพูดอ่ะพูดก่อนว่ามาพูดถึงอะไร มาพูดถึงเรื่องของการสัมภาษณ์พอร์ตรอบ Portfolio นะคะ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัย Thammasat ร์
บอกเลยว่าจะมาโพสต์เป็นนักศึกษารุ่น หกสิบสาม แก่ปะแก่ เป็นนักศึกษารุ่น หกสิบสาม นะคะวันนี้เออปีที่แล้วไม่ได้โพสต์พอร์ตให้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเลยว่าแบบขอดูพอร์ตหน่อยขอดูดูตัวอย่างหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างก็ให้ไปในแชทส่วนตัวแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้โพสต์หน้าเฟซเพราะว่าไม่มีเวลาเป็นคนที่ถ้าโพสต์แล้วก็จะโพสต์แบบยาวมากค่ะก็เลยมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะสำหรับการสัมภาษณ์รอบ Portfolio ของมหาวิทยาลัย Thammasat ร์ค่ะว่ายาก
ว่า เอ่อรอบของปีโอมีการสัมภาษณ์นะคะ โดยการที่เอ่อกรรมการนะคะ ให้เราแบ่ง เข้าไปถึงเราเข้าไปถึงมหาลัย ก็นั่งอยู่ที่ใต้คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ ก็รวมกันอยู่ทุกคนนะคะ แล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งนะคะ สักพักใหญ่ๆเลยอ่ะก็จะมีรุ่นพี่นะคะ เข้ามา พาเราไปที่เอ่อชั้นสองหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าชั้นไหนนะคะ ก็ขึ้นไปที่ตึกคณะนะคะ แล้วก็ให้เรามันจะมีหมายเลขให้เรา แล้วก็แยกออกมาเป็น กรุ๊ปๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปห้องสัมภาษณ์ แล้วประมาณหกคนมั้งห้าคนหรือหกคนสี่คนหรือเปล่าสี่ถึงหกอ่ะ เข้าไปที่ห้องสัมภาษณ์ในแต่ละห้องค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยถามไถ่แนะนำตัวทุกคนแบบจะบอกว่ารอบ Portfolio ทุกคนแนะนำตัวแบบอลังการมากแบบ
เยอะมาก
อ่ะทุกคนเก่งมากค่ะ จะบอกว่ารอบ Portfolio ทุกคนเก่งจริงๆ ยอมรับเลยว่าเก่งจริงๆ ตอนนั้นแบบ อ๋อไม่ติดหรอกค่ะ อ่ะ ทุกคนคือเก่งมาก แล้วก็มีการ พูดคุยถามไถ่นะคะ แล้วก็แจกโจทย์ โจทย์ที่เป็นสถานการณ์ เป็นเคส เราเรียกมันว่าเคสก็ได้ เป็นเคสนะคะ ที่เป็นสถานการณ์ข่าวปัจจุบัน ปัจจุบันไหมตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นข่าวปัจจุบันนะคะ ก็พยายามน้องแนะนำนะคะให้น้องๆอ่านข่าวติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนะคะ ที่เป็นข่าวล่าสุดข่าวที่เป็นแบบเกี่ยวกับงานสังคมสงเคราะห์ที่น้องคิดว่ามันเกี่ยวข้องนะคะ จริงๆทุกเรื่องมันก็เกี่ยวนั่นแหละการติดตามข่าวเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ การติดตามสถานการณ์ปัจจุบันว่าเป็นยังไงการเมืองอะไรเอ่ยทุกเรื่องเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราทุกคนควรรู้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นตอนนั้นเราได้เคสที่แบบแม่เอาลูกไปทิ้งหน้าสถานเลี้ยงเด็ก สถานรับเลี้ยงเด็กเปล่าไม่แน่ใจอ่ะโอเคสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ แล้วก็ให้เราทำเคสว่ามุมมองทำเคสว่า เราคิดเห็นยังไงกับตัว สถานการณ์นั้น เราในฐานะว่าที่นักสังคมสงเคราะห์ที่จะจบหรือเปล่า อีกสี่ปีนะคะว่าแบบโอเคเราคิดยังไงกับ เคสนี้เราจะเรามีมุมมองยังไงกับเคสนี้อะค่ะเราก็มาคุยแล้วก็ พูดคุยกับเพื่อนแลกเปลี่ยนกันว่าจะทำอย่างนี้ จากนั้นก็นำเสนอให้กับอาจารย์ทราบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จบไปเรียบร้อย เสร็จจากนั้นปุ๊บ
อยู่ประมาณสามสี่ท่านนะคะก็นั่งแบบนี้ค่ะปึ๊บอาจารย์นั่งนี่ปึ๊บเราก็นั่งนี่ปึ๊บเป็นแบบคนละครึ่งคนละครึ่งค่ะแล้วก็นั่งถามกันว่าแบบโอเคเป็นยังไงถามกันว่าแบบโอเคเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงไหวพริบทัศนคติอะไรต่างๆ
พี่โอ พี่โอเลยพี่โอเลยไหมถ้าถามโอว่าคิดยังไงกับการสัมภาษณ์บ้างนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็นเด็กพอรอบ portfolio อะค่ะ มันเป็นเด็กกิจกรรม มันมีทักษะ สังทักษะความเป็นผู้นำ ทักษะการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ทักษะการเข้าสังคม หรือทัศนคติของเราว่าเป็นอย่างไร นะคะ ซึ่งคณะสังคมสงเคราะห์เนี่ยเป็นคณะที่ทำงานกับสังคม และจะต้องใช้ทักษะปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ทั้งแบบการเข้าสังคมยังไง เรามีทัศนคติยังไง ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือเรา ต้องเป็นคิดคนคิดบวกที่ไม่ได้โลกสวยอะ ไม่ได้โลกสวยรู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง แต่เรามี มีคือเรามีสเต็ป ของเราในการทำงาน ซึ่งตรงนี้ค่ะกรรมการก็จะมองว่าเราเป็นยังไง ซึ่งงานสังคมสงเคราะห์เนี่ยเป็นงานที่ ใช้ใจมั้ง เป็นงานที่ใช้ใจใช้ความรู้ใช้สมอง ใช้ใจนะคะ ไม่ใช่ใช้ความรู้สึก เพราะว่าเราจะใช้ความรู้สึกในการทำงานไม่ได้ เราจะต้องมองทุกอย่างให้เป็นแบบความจริง เพราะฉะนั้นแล้วงานสังคมสงเคราะห์และการสัมภาษณ์ Portfolio เป็นสิ่งที่แบบ อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เพียงแต่เราจะต้องใช้สติแล้วก็ไหวพริบในการตอบ
กำลังใจให้กับน้องๆหกสี่ไหมเออหกสี่นะคะสำหรับการสัมภาษณ์นะคะ ทุกคนที่ผ่านก็ยินดีด้วยนะคะ ใครที่ไม่ผ่านก็มาสมัครกันใหม่นะคะ ขอเชิญชวนเข้า Thammasat ร์นะคะ มาเรียนสังคมสงเคราะห์ด้วยกันนะคะ ก็อยากให้แบบโอเค มาเรียนรู้จริงๆงานสังคมสงเคราะห์ไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิดและเราก็ไม่ได้แจกของอย่างที่ทุกคนคิดนะคะงานนี้มีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิดค่ะขอย้ำว่างานสังคมสงเคราะห์ไม่ได้แจกของอย่างเดียวนะคะ ก็ลองมาสมัครกันดูนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องๆที่ติดนะคะ ส่วนไม่ติดก็มาค่ะ มา มา มาใหม่มาค่ะ มาให้ได้รอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่มาค่ะ มาเรียนสังคมสงเคราะห์กับเรานะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย